ระวัง อย่าด่า อย่าประนาม หรือสาปแช่งใคร เพราะเราจะได้สิ่งนั้นทั้งหมด กลับคืนสู่ตัวเรา ใครที่ชอบนินทาใส่ร้าย ด่าทอคนอื่น จะต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม ควรต้องรู้เรื่องนี้ให้ถ่องแท้ ชีวิตนี้ โลกนี้ จักรวาลนี้ มีแต่คำว่าฉัน ไม่มีคำว่าเธอ หรือเขาหรือใครทั้งนั้น จิตใต้สำนึกของเราก็เช่นกัน รู้จักแต่คำว่าฉันเท่านั้น และจักรวาลมีหน้าที่เดียว คือจะน้อมนำสิ่งที่เราคิดพูดทำออกมาให้ปรากฏเป็นจริงกับเรา ถ้าเราด่าทอใคร เช่น เธอชั่วร้าย แกไม่มีวันเจริญหรอก แกมันโง่ ขอให้แกจงชิบหาย จิตใต้สำนึกจะตีความว่า ฉันชั่วร้าย ฉันโง่ ฉันไม่มีวันเจริญหรอก ขอให้ฉันจงชิบหาย แล้วจิตใต้สำนึกที่ทำหน้าที่รับส่งรหัสสัญญาณนี้ จะเชื่อมโยงกับจักรวาล ผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และน้อมนำให้รหัสสัญญาณนี้เกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเรา ทำให้เราเจอกับเหตุการณ์ที่ชั่วร้าย และทำให้เราไม่เจริญ ทำให้เราโง่ และชีวิตเราจะชิบหายพินาศ หรือไม่สมหวังในสิ่งที่ต้องการ หลายคนในโลกนี้ ต้องมีชีวิตย่ำแย่แบบนี้ เพราะเขาได้เคยด่าทอ ประนามสาปแช่งคนอื่นตามนี้ เมื่อสิ่งแย่ๆนี้เกิดขึ้นกับเขา เขาได้แต่โทษโชคชะตาฟ้าดินว่า โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมกับชีวิตเขาเลย เป็นเวรเป็นกรรมของเขา ดวงไม่ดี เพราะเขาไม่เข้าไปเข้าใจความจริงของชีวิตตัวเองว่า โลกนี้มีแต่คำว่าฉันเท่านั้น ส่วนคนอื่นเขาหรือเธอ หรือบุคคลที่สองและที่สาม เกิดจากอัตตาที่ไม่รู้ความจริง อัตตาแยกตัวเราเองออกจากตัวเองโดยมีคนอื่นเป็นมายาในความคิด เช่น เราถูกเจ้านายต่อว่าตอน9 โมงเช้าที่ทำงาน เมื่อเราได้ยินเจ้านายด่าเรา เสียงด่ามากระทบหูเรา เราจะนึกถึงภาพเจ้านายในความคิดของเรา จากสัญญาความจำภาพเจ้านาย เราจะไม่พอใจ เรากำลังสร้างภาพให้เจ้านายเราในการนึกคิดของเราแสดงว่าเจ้านายไม่ได้มีจริง แต่เกิดจากภาพที่เรานึกสร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นเขาหรือเธอจึงไม่มีจริง ถ้าเราต่อว่าเจ้านายเรากลับ แสดงว่าเราต่อว่าเจ้านายในความคิดเรา ความคิดเราอยู่ในเราและเป็นของเรา จิตใต้สำนึกจะน้อมนำสิ่งที่เราคิดพูดทำมาให้เกิดกับเรา ดังนั้นเราจึงเรียกสิ่งที่เราต่อว่าตัวเองให้ปรากฏกับเรา เมื่อเราต่อว่าใครแสดงว่าเราถูกอัตตาเราหลอกแล้วล่ะ อัตตามีหน้าที่ทำให้เราไม่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นให้รู้เท่าทันอัตตา อย่าหลงกลอัตตา ด้วยการไปต่อว่าคนอื่นที่อยู่ในเรา แต่ให้เราเลือกวกกลับ ด้วยการส่งความรักให้เขาในตัวเราไปมากๆ เพื่อจักรวาลจะน้อมนำให้เราได้เจอความสมบูรณ์แบบในชีวิต ผ่านเหตุการณ์ดีๆ โชคดีต่างๆ ที่ถูกน้อมนำมาให้เรามากมาย นี่คือทางวกกลับ ด้วยความรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ โดยสวรักษ์สุวรรณเครือ วันที่ 28 เมษายน 2566